อ้าวจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งเห็ดบดเนาะ เห็ดบดภาคอีสานเฮา นี่จ้ะ เห็ดบดอ่อนๆ งามๆ เด้อจ้าเด้อ เห็ดงามๆ เห็ดบดอ่อนๆ พามาเบิ่งอาหารบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดบดมาจ้ะ เห็ดบด ดอกงามๆ เห็ดบดอ่อนๆ จ้า ก็สิมีเห็ดบด มีหอยเดื่อ หอยเดื่อ หน่วยงามๆ เด้ หอยเดื่อจ้า แล้วก็หอยขัว ไอ้ตัวนี้หอยขัวหรือว่าหอยจำศีลเนาะ นี่จ้ะ โอ้ เบิ่งหอยขัวจ้ะ หอยขัว มีหอยขัว ช่วงนี้กะเดือนพฤศจิกา พฤศจิกายน พฤศจิกา หอยขัว หอยเดื่อเด้อจ้ะเด้อ ใครอยากได้หยังก็ได้ เฮามีแนวกินหลายอย่าง จ้ะ เห็ดจ้ะ เห็ดบดอ่อนจ้ะ มันสิเกิดในขอนจิก ขอนแต้ ขอนดู่ ขอนไม้แคน นี่เห็ดจ้ะ เห็ดบด เขาเอิ้นเห็ดบด กล้องบ่งามเด้อ กล้องบ่ แต่ว่าเห็ดหั้นงามกว่าในรูปอีกได้ เห็ดหั้นงามๆ นี่จ้ะ เห็ดจ้ะ นี่จ้ะ เห็ด ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นหอยเดื่อ หอยเดื่อมันจะเข้าฮู ช่วงนี้มันสิเข้าฮู นี่หอยเดื่อจ้ะ มีแต่หน่วยงามๆ เด้ หอยเดื่อนี่เขาสิเอาไปต้ม เอาไปต้มใส่ใบกระโดน มันก็สิบ่ค่อยมีรสขม ก็สิมีอาหาร ก็สิมีหนูแหน่ มื้อนี้มีหนู มีหนูนำ บ่หลายโตดอกหนู สองสามโต ก็เลยพามาเบิ่งว่ามื้อนี้มีหยังขายแหน่ ก็มีนี่ล่ะจ้ะ ของป่าเฮาก็เล็กๆ น้อยๆ สองสามอย่าง ช่วงค่ำนี่ก็มีสองสามอย่างเด้อ แต่ว่ามื้ออื่นเช้าก็อาจสิหลายกว่านี้ดอก มื้อนี้มีส่ำนี้จ้ะ มาเบิ่ง มาเบิ่ง พาเบิ่งเห็ด นี่มันยังเป็นดอกน้อยๆ นี่ อันนี้ดอกน้อย ยังอ่อนๆ บ่ทันมีมันแก่ มีแต่อ่อนอย่างเดียว มีแต่เห็ดอ่อน มีแต่เห็ดอ่อนๆ จ้ะ อ่อนๆ อ่อนๆ เห็ดบดอ่อนๆ เลย อันนี้เขาเอิ้นหอยจำศีล หอยขัว หอยขัว หอยสะพาน หอยจูบ อันนี้หอยเดื่อ หอยเดื่องามๆ พุ้นจ้ะ หอยเดื่อ หอยเดื่อนี่ก็สิอยู่ในป่า อยู่ในโกน อยู่ในกกไม้ก็มี แล้วแต่เฮาสิอันนี้ แล้วแต่เฮาหาได้ บางอันก็อยู่ในโกนไม้ บางอันก็อยู่ในหลืบหินเด้ หอยนี่ บ่ได้หาง่ายเด้ นานๆทีเด้จั่งสิได้กินหอย เพื่อสิหาได้แต่ละหน่วยนี่จ้ะ นี่เด้อ หอยเต็มๆ จ้า มื้อนี้ก็มีส่ำนี่ล่ะจ้า ไผสนใจอยากได้ก็ติดต่อได้เด้อ 0936299187 เด้อจ้าเด้อ เห็ดหอนตอนหญ้า นกหนูปูปีกเด้อจ้าเด้อ สอบถามได้ ไผอยากได้หยังก็โทรมาสอบถามได้ 0936299187 จ้า ไปก่อนเด้อจ้า สวัสดีค่ะ